ได้จักตันนี่ไร่ต่อไร่
ทั้งหมดมันได้100ทั้งหมดมันได้120กว่าตัน
มื้อนี้มาสัมภาษณ์พ่อใหญ่เด้นี่
<laughs> นั่ง
แชร์ให้ผมฟังนำแหน่ประสบการณ์เนาะเอาละมันจักเดือนพ่อใหญ่ใส่ปุ๋ยนี่ บางกี้นี่
นี่ผมใส่แล้วบ่กี่มื้อเองเขาว่ามันแต่ซ้ำนี่ใส่บ่ได้เพราะมันเฮาจกคนบ่จกบ่ได้ประมาณซ้ำสิน้อยกว่านี้อยู่น้อยก็รุ่นนี่แซมซ้อมซื่อๆหรอกนี่ สี่หาต้น น้อยกว่านี้อยู่เพราะว่าบักจกเขาลงได้นะ
ครับ
เวลาเฮากลนจังซี่ เดี๋ยวเนี่ย แต่ว่าเฮากลเด้อหันหน้าพุ่นบ่ หันหน้าพุ่น
ครับ
เฮากลนี้ นี่ลงซื้อนี่
ครับ
ตัวนี้กับตัวนี้ ตัวนี้ไปเรื่อย
กะว่าบักจกลงลอดช่องได้
ลอดช่องได้เนี่ย
แต่อันนี้คันเอาบักจกมามันก็สิไปหากิ่งมันหักติเนาะแม่นบ่
นี่บอกมันใหญ่ใส่บ่ได้หรอก
ครับ
นี่มันมีแต่ยืดตัวแล้วบัดนี้ นี่ล่ะ มีแต่ใบไม้คู่ลูกนี่ล่ะ
ใบไม้คู่โลก1688
1688
โอ้สมบูรณ์คักพ่อใหญ่
ฮะ
สมบูรณ์คัก โอ้ แม่นแล้วอยู่กับไฮ่เสมอเนาะ
อยู่ก็ว่าหม่อง ทางพุ่นนี่เฮ็ดแปลน
เอาแล้วรอบสองพ่อใหญ่ใส่ปุ๋ยอีหยัง
ว่ารอบแรกนั่นเคยใส่ขี้ไก่
อ๋อใส่ขี้ไก่โอ้สมพอละใบมันใหญ่สมบูรณ์ดีเนาะ
ขี้ไก่แล้วก็มาใส่ปุ๋ยอันนี้น้ำอัดเต็มที่เลยเห็นเถอะ ซื้อไว้ตับพุ่นน่ะแต่ว่าท่านสงกรานต์พุ่นน่ะ
อืม
บัดสงกรานต์เขาว่าตกแก่ว่ามันจะขึ้นอีกขึ้นอีหลี
แล้วรอบสองพ่อใหญ่ใส่ปุ๋ยอีหยังนี่
รอบสองใส่เนี่ยใบไม้คู่ลูกนี่ล่ะ
สูตรใด
สูตร1688
รอบสองก็ใส่คือเก่า
ถึงของแซงที่ว่าจะกล้าว่าเที่ยวสุดท้ายก่อนยังสิหว่านเลยบัดนี้หันมันใหญ่วัน ใบไม้คู่ลูกคือกันแต่หันยิบ15 15 6 21 6คือ3นี่ล่ะ
15 6 21
ว่ามัน6ดอกคือมัน3บ่3 21นี่ล่ะ
ใบไม้คู่โลกคือกัน
ใบไม้คู่โลกคือกัน ใต้ระเบิดหัวนะ
นี่พ่อใหญ่เราอยู่ผู้เดียวนี่โอ้ยอยู่นำป่ามันเนาะอยู่นำป่ามันคักๆเนาะ
มาปลูกกระท่อมไว้นี่ล่ะเอ้ นี่ระเบิดหัวนี่ นี่ระเบิดหัวเนี่ยได้ถุงนี่ล่ะ10,000 กว่าบาท
พ่อใหญ่ใส่สูตรนี้เล่นบ่
เออใส่สูตรนี่ล่ะที่นี่ระเบิดหัวบ่ทันใส่ให้นั่นก่อน
อ๋อเป็นแนนซี่
แนนซี่ แนนซี่นี่ล่ะ
รอบสองนี่หว่านเลยมันบ่
รอบสามเลยล่ะปีไก่ใส่สามเที่ยวด้วยข่อยอ่ะ
พ่อใหญ่ใส่สามรอบพุ่นติ
เฮ้ยระเบิดหัวแล้วที่หลังอ่ะ วานเลยล่ะวานมัน ง่ายแล้ววานยังแม่นดิตกแสแล้ว มันระเบิดหัวหมูนั่นเม็ดสีแดงเลย
ครับ
ตาใบไม้โคโลกอ่ะ
อ๋อพ่อใหญ่เล่นแต่ใบไม้คู่โลกว่าติผมเคยหูยินเขาเว้าอยู่ว่าใบไม้คู่โลกนี่เด็ดอีหลี
นี่แล้วใส่ใบซ้ำเพิ่งแล้ว
120กว่าตัน20ไร่
นี่เรา22ไร่22ไร่สองงานที่เท่าไหร่สามงาน
22ไร่120ตัน มันพันธุ์นี่แม่นบ่
พันนี่เหรอมัน81
81
81อันนั้นไอ้89มันไปสมในห่างๆส่วนนั้นพี่การออก
ถ้ารอบสุดท้ายนี่พ่อใหญ่ใส่0060โดดๆเลยบ่
รอบสุดท้ายระเบิดหัวนี่ใส่สูตรนี่ละนี่
22 6 22เนี่ย
นี่ละ
ครับ รอบแรกจอกรอบสองก็จอกมันบ่
รอบที่สามนั่นบ่ได้จอกเลยหว่านเลย
แล้วรอบที่สองพ่อใหญ่ได้จอกบ่
จอกแล้วนั่นผมว่าผมอยู่นี่เป็นหม่องอยู่นั่น
รอบที่สองนี่ใส่จักเดือน มัน
มันประมาณจักเดือนนี่ล่ะเดือนกว่าๆนี่ล่ะ
อ๋อรอบแรกนี่ก็คือมันกำลังน้อย
เออมันกำลังขึ้นซั่วซ้ำนี่อ่ะ
ๆขึ้นกำลังซ้ำฝ่ามือ
ซ้ำนี่อ่ะ
ครับ
พอเขาคนไหนว่าไง
ครับ รอบสองใส่อีกตอนประมาณย่างเข้า2 เดือน
นี่ที่แรกก็จะบดปีที่แล้วข่อยเอาปุ๋ยนี้เรียกใบไอ้ใบไม้คูโลกเนี่ยหว่านก่อน
ครับ
บ่ปีไก่นี่มันบ่ได้ใส่ขี้ไก่เด้บ่มีเวลาเลย ที่แรกว่าจะเป็นพวงหมดละท่านข้างขึ้นอีกเขามายากขี้ไก่เบิดพันกว่ากระสอบเด้เนี่ย1,200กระสอบ
ครับ 1,200กระสอบ20ไร่
20กว่าไร่